เลยแม่ง
เหรอ วันนี้ส่งยังสองฝาก่อนบ่าย 2เปล่ามาวันที่เธอส่งไปน่ะ
ของพรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้เกินบ่าย 2ของพรุ่งนี้
มันบอกวันนี้วันสุดท้าย
พูดดี พูดดี
บ่ายสองก่อนบ่าย 2วันนี้วันสุดท้าย
นี่จากร้าน
วันนี้เราจะมาเล่น cookie run
รถโปรเช่กับทอง 1 ล้าน
ให้ได้ ล้าน
เบอร์
ให้ได้หลักล้านวันนี้เราก็มาเล่นตัวซอมบี้
3685102051 ขอทองอีก1 ล้านและ
มึงก็นั่งเล่นธรรมดาของเองไปดิ
เริ่มได้
นั่งเล่นปกติเองไหมอะ
งานเซเว่นอ่ะ วันนี้ก่อนบ่ายสอง
แนวนอนดีๆดิ
เขาต้องหันแนวนี้
เอออย่างนี้เออ
มึงก็ถ่าย
เออน่ะ ไปเถอะกูซูมได้
มันชัดไหมเนี่ย
ครับ
จะถึงไหมเนี่ย ไม่เก่งเลยนะ
มีตังค์มั้งเปล่าในเครื่อง
ไม่มี
ไม่ซื้อ บัตรเติมเงินแล้วในเรื่องซื้อ
เสียวเสียว
เพราะวันนี้ว่าจะเติมไอ้แพรก็ลืม
ไม่มีสักบาท
แพรก็หนีกลับบ้านก่อนพ่อก็ไป หาผู้สาวอยู่ราชบุรีพ่อก็หมดเหล้า
จะเล่นมันได้ไหมเนี่ยไม่ถนัดเลย
ไปจะไปลพบุรี
ไม่ปรับแป้งสักบาท
อืม
วิ่งเข้าไป
สาวหมดเลยได้แต่ผู้สาว
นี่อย่าบังดิ
มีอยู่ในเครื่องเจ้าบาท
เดี๋ยวตาย
ไม่มีเลยเหรอ
นั่นไง เดี๋ยวตาย
ไม่ได้บัง ก็ดูทางจอไปดิ
ตังค์พ่อก็ตังค์ซื้อเหรอ
ไม่เอา
เอาท่านั้นหันเอียงเอียงมาดิ
ใช่ขอตังค์เติมตังค์ให้
เออ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
100 ค่ะ ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้ผมไม่เก็บหัวใจครับเพราะผม้เทพครับ
โอ ยแสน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 
ใช่อะ
จะเล่นได้ไหมเนี่ย
อะไรไม่มีแบบ
ดูว่ากูถ่ายนั่ง
ตังค์กับเจ้าเหรอ
อ่าไม่มี
งั้นว่าไม่ได้แน่เลย
สามแก
มึงมาบังกูตอนนั้นน่ะ
แกสาม
ตายเลย แม่
เดี๋ยวมี part สองอันนี้ part กากาก
วันนี้คน บิดรถแรงใส่เราครับ
4 บาท
เอื้อ แทนที่จะตายแล้วก็เอาใหม่
พาร์ทนี้เอาไว้เต็มที่
จงวิ่งราวสร้อยทองสร้อยทองเส้น
เอาทั้งลงเฟซแล้วก็ลงไอ้นี่ด้วย
ลง Line
หนึ่งราวสร้อยคอข้า แก้
นี้เราก็ขึ้นสวรรค์แล้วครับ
ขอข้าเป็นเรื่องมรดก
ชั้น8 ครับ
ไปไหนก็ตามมันนะ
บางนะ
นะ
เราก็ตกสวรรค์แล้วครับ
ก็ต้องนะ
เราเล่นถึงตรงนี้ได้500,000 นะครับ
อะไรข้าวนี้มันแมงหัวดำดำ
ถ้าเราตบเกรียนแตกครับ นี่ part หนึ่งก็จะจบไปแล้วครับ
ฟื้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วผมโดนอีกครั้งหนึ่งผมด้องเลย
แต่คิดไม่ได้
เจ็บอยู่
นัดไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
นี่เข้ามาห้องนี้เหรอ
แต่พอมีโดนทีวีกลางถนน
ตายแล้ว
เฮ้ย อย่าถ่ายสิ
นี่รถลงไอ้เสาไฟฟ้าล้มตรงไหนอะ รถติดยาว